คุณเคยมีรถคันที่คุณใฝ่ฝันอยากจะมีแล้ววันนี้คุณเป็นเจ้าของมาแล้วบ้างไหม ผมเชื่อว่าหลายคนจะมีรถคันโปรดของตัวเอง กว่าจะมีรถสักคันหนึ่งหลายคนต้องทุ่มเท ทุกอย่างกว่าจะได้ครอบครอง ต้องขยันทำงานหรือแม้อาจจะมีบุคคล ที่โชคดีได้รับของขวัญเป็นรถยนต์ ทุกคนมีความรู้สึกผูกพัน รักและถนอมรถคันโปรดของตัวเองทั้งนั้น ย้อนไปถึงวันที่เราไปรับรถคันใหม่ จะเป็นรถคันใหม่ที่เขาหรือเก่าที่ใครก็ตาม แต่ความรู้สึกของเราในขณะนั้น ย่อมรู้สึกภูมิใจมีความสุขที่ได้เป็นเจ้าของ เราตั้งเป้าในใจไว้ว่าจะใช้รถคันนี้ เพื่อความสุขเพื่อสร้างอนาคต เพื่อสร้างรายได้ตามที่เราต้องการ การมีรถสักคันอาจมีความหมายเชิงสัญลักษณ์
โอ้เยี่ยมเลย
ในทำนองประกาศให้ทุกคนรู้ถึงความสำเร็จบางอย่าง มากกว่านั้นคือมันอาจเป็นการเติมเต็มความฝัน
ผมมาจอดใต้ต้นมะขามแล้วมันจะมีใบมะขามแทรกมาเยอะ
ความฝันของใครหลายคน
ใช่ไหมเออมาติดตามให้หน่อย
ฝันอยากจะมีรถสักคันหนึ่งที่จะพาตัวเอง
สวัสดีครับ Chet Channel ครับ ภาษาไทยนะ
ไปยังที่ต่างๆ ฝันว่าจะใช้รถคันนั้นสร้างรายได้
นี่อยู่ข้างๆ
เดินทางท่องเที่ยวไปพบใครต่อใครได้ง่ายขึ้น สะดวกรวดเร็วหรือแม้แต่เป็นเหตุผลส่วนตัวใดๆ เหมือนได้มาครอบครอง เรารักหวงแหน และทนุถนอมมัน ราวกับเป็นลูกของเราคน มีคำพูดที่กล่าวว่ารักรถมากกว่าลูกเมีย นั่นเป็นคำพูดที่แสดงถึงความรัก ความผูกพันของเจ้าของรถ
เป็นเฟซ
วันนั้นเปิดไปเจอไอ้ร้านถูกใจ
กับยานพาหนะสุดโปรดของเขา
ชูใจครับ
ถูกใจ
แม้จะเป็นคำพูดทำนอง กระทบกระเทียบเปรียบเปรยก็ตาม การดูแลรถคันโปรดของเรา การที่รถของเราได้รับการดูแลเอาใจใส่ อย่างดีจากคนที่เราไว้ใจ จากคนที่เป็นมืออาชีพ จากคนที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องรถ และมีพื้นฐานความรักรถยนต์เป็นทุนเดิม นั่นเป็นความโชคดีที่สุด